ตลาดนัดโคกระบือ บ้านนางัวพี่น้อง เปิดทุกมื้อวัน วันหยังล่ะซา
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เนาะ
ครับ
วันอาทิตย์นี่เปิดเลยแมันบ่
ครับ
ผู้ใดต้องการจะได้งัวเลี้ยงเนาะ
ครับมาเลย
มาเลยแมันบ่
ครับ
มาหาเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้องัว
มาหาเรื่องมาหาชมมือ
วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์พี่น้อง มาซื้องัวมาแต่ดึกบ่หรือมาแต่สวยๆ
อ่าเตะเตะ
มาแต่ดึกเนาะ
เตะเตะก็ได้เพราะว่า
มันยังบ่เบิดเนาะหันมาสวยเขาเจ้าซื้อเบิดก่อนเนาะ
แมน
เขาเจ้าซื้อเบิดก่อนพี่น้อง ตัวใดมันดีเขาเจ้าเลือกเอาเบิดก่อนเนาะ
แมนครับแมน
เหลือแต่ตัวขี้หลายๆพี่น้อง แต่ว่าถ้าจะได้งัวถูกให้ซื้อที่สวยเนาะ
แมน
เขาเจ้ากะว่าเขาเจ้าขายบ่เขาเจ้าสิเล่ของเนาะ
แมนแล้วครับ
เล่เล่ก็ซื้อเอาแม่นบ่ แต่ว่าทำบ่ได้งัวงามเนาะ
แมน
ตัวงามเขาเจ้าเลือกเอาก่อน มาเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องมาเรียกหางัวไปเลี้ยงช่วงนี้งัวมัน งัวมันถูกพี่น้องช่วงเขานาฝนกลางพรรษาเนี่ยงัวถูก จะน้อยออกพรรษาแล้วเขาดอกออกนี่มีหม่องเลี้ยงนี่ราคาก็ขึ้นเนาะ
แล้ว พุ่งขึ้นเลย
พุ่งขึ้นเด้พี่น้องบุญกฐินนี่ เพราะว่างัวบ้านนั้นบ้านนี้เป็นบุญเป็นงานเขาเจ้าก็ขางัวพี่น้อง เนื้อก็เขาก็ต้องการเนื้อบ่นี่งัวมันก็หายากแน่มันก็ราคามันก็แพงขึ้นเรื่อย แต่ว่าช่วงนี้เขาเจ้าอัน
ถึงงานของ
เขาเจ้าอันนั้นกินอันอาหารธรรมชาติพี่น้องอาหารป่า ป่าแน่เฮ็ดแน่หน่อไม้แน่ช่วงนี้งัวเนื้อเขาเจ้าบ่ค่อยซื้อกิน ราคาเนื้อก็ขายบ่ค่อยดีพี่น้อง งัวแล้วอันงัวก็ขายบ่ออกก็
จัก จักกัน
ก็ราคาก็ต่ำตกต่ำลงช่วงนี้พี่น้อง
เฮ็ดยังไง
มาเบิ่งราคางัวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งบรรยากาศซื้องัวขายงัวในตลาดนำพี่น้องบรรยากาศ มาพี่น้องมาเบิ่งเลือดร้อยนี่เลือดร้อยงัวลาดงัวสวนยาง งัวประจำสวนยางพี่น้อง ผู้ใด ผู้ใดต้องการงัวเข้าสวนยางเด้อพี่น้องเด้อนี่ลูกจักโตแล้ว
ตัวนี้บ่ครับ
อ่า
ลูกสามครับตัวที่สาม
ลูกสามลูกสามพี่น้องนี่ยังงัวยังสดอยู่พี่น้องหันซ้ำลูกสามเนี่ยยังสดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หันลูกเจ็ดลูกแปดต้องมาสดลูกสามลูกตัวผู้พี่น้อง
ลูกตัวผู้อ้วนลุยๆครับ
ลูกผู้แม่สมไป
แม่ยังครับ
แม่ท้องว่างแม่ท้องว่างพี่น้อง
ท้องว่า
ราคาห้องห้องไว้เท่าไหร่ล่ะ
ตัวนี้บ่ครับ
อ่า
เปิดไว้เก้าแปดครับเก้าแปด
เศร้าแปดเนาะ ราคาเศร้าแปดนี่ยังต่อได้
ต่อรองได้อยู่ครับแต่ต่อได้บ่หลาย
ต่อรองได้พี่น้อง ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ
คือเว้าลัดเร็วแท้เนาะพอสิมาต่อ
ใส่ ใส่อีกตัวหนึ่ง
นะครับแม่นเบิดเหรอครับ
อันนี้ก็แม่เนาะแม่นี่เนาะ
ครับ
นี่ว่าลูกคนนี่
ครับผมลูกเพิ่นนี่ครับลูกเพิ่นนี่
โอ้ลูกนี่แดงนี่พี่น้องแม่เจ้จอยนี่นี่นี่จอย
แม่นครับ แม่น
ลูกลูกสีแดงลูกผู้พี่น้องอันลูกเพิ่น ลูกจักตัวแล้ว
เว้ย เหมือน
นี่
ตัวนี้เพิ่ง มันไม่ได้ลูกตัวเดียวมาครับ
ลูกลูกแรกบ่
ลูกแรกนะครับ ลูกแรก
ลูกแรกพี่น้องความสูงร้อยสามห้าเนาะ
แม่นครับ ฮอดครับฮอดฮอด
ร้อยสามสิบห้าราคาเพิ่นเดบัดนี่
เปิดไว้สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นพี่น้องลูกลูกลูกผู้
ครับต่อรองกันได้เด้อ ลูกตัวผู้
ราคาสี่หมื่นนี่ยังต่อได้เนาะ
ครับ
ต่อรองได้พี่น้องนี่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 ลูกเพิ่น นี่ลูกเพิ่น ราคาสี่หมื่น ราคานี่ต่อได้ใช้อีกนี่แม่หนึ่งเล่นี่ โอ้แม่ขาวมีลูกบ่
บ่ครับแม่ขาว
แม่ขาวแม่ขาวนี่เปรี้ยวงัวเปรี้ยวพี่น้องงัวเปรี้ยว
ครับงัวเปียว
งัวเปรี้ยวความสูงร้อยสามสิบห้า
แม่นครับ
นี่พี่น้องเครื่องดำ เครื่องดำเป็นงัวไทยพี่น้องงัวไทย ลูกจักโตแล้ว
โอ้ยลูกประมาณสาม
ลูกสามเนาะแต่เดี๋ยวนี้ท้องว่างราคาเพิ่น
ตัวนี้บ่ครับ
อ่า
ตัวนี้เปิดไว้เศร้าหา
ราคาเศร้าหาเนาะ
ครับ ห้องครับห้องมีหม่องขาย
ราคา ราคาเศร้าหานี่ห้องไว้ซื้อๆพี่น้อง ราคานี่ต่อได้
ห้องหลายขายหน่อยครับ
อ่า พี่น้องเด้อมาอีกเพียงพี่พี่น้องนี่
ทึกครับทึก
บักเถิกเนาะ
แม่น
สายขุนพี่น้องงัวเนื้อสายขุน บักเถิกนี่สูงร้อยสี่เพิ่นเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
ร้อยสี่
ในขอขาบ่ดีเด้อบอกตำนี้เลยครับ
ขึ้นอืม ไข่ไข่แอนขอแอนพี่น้องขอหลังแอน
ขอแอนแล้ววะ ไปเฮ็ด
ขอขาแอนราคาเท่าไหร่บัด
ตัวนี้บ่ครับ
ฮะ
ตัวนี้อัน ไม่ได้สามสิบเก้าครับ
สามหมื่นเก้าเนาะสามหมื่นเก้ามาต่อเอา
ต่อรองกันครับ
มาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันเล่นี่มันเป็นของเฮา
บอแมนครับของพวกผม
ของเฮามีซ้ำนี่เนาะ
ครับของ
นี่พี่น้องของห้อยโลดโลด
ห้อยโลดเด้อครับเด้อ
ให้ห่างโลดพี่น้องทางบ้านแหล่ตำบลแหล่
แมนครับ เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทร
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สองหกครับ
ศูนย์สองหก
แปดหนึ่งสามศูนย์ครับผม
แปดหนึ่งสามศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ผู้ใดยังหางัวเลี้ยงอยู่
ครับ
บ่ได้ก็โทรมาพี่น้องมาต่อเอา มาต่อรองเอาพี่น้อง อันนี้สายเลนของพ่อใหญ่กง พ่อใหญ่กงเราหันไปอยู่พี่น้อง น่ะแล่นอีกละ
มา เอามาให้มาเขียวเลย งัวเขาเจ้าอึดหยาครับงัวมาโคกซีล่า
เบิ่งเขียวมันพี่น้อง
นั่นบางลูกเขียวโอ้ยงัวดีเกิน
เขียวเขียวกากซากอยู่ติ
โอ้ย
เอาไหมพ่อใหญ่วิ
มึงที่ซื้อก็ซื้อแล้วสิ
ซื้อไหม
ยังยาก
ฮะ
งัวแม่นี่เจ้าสองกลัวมันถือที่สุด
โอ้บ่เอางัวเขา
อยู่ประเทศง่วน
บ่ อืม
เออ
เศร้าสองคนว่า
เจ้าสอง
เศร้าสอง
กูเสือ กูเสียแล้วมันเจ้าเอ็ดขนุนเจ้าเอ็ดเจ้าเจ้าขายเจ้าสองเจ้าเจ้าขาย
อืม เศร้าสองเศร้าสอง
เฮ้ย เสียขายเจ้าสองครับ
เศร้าสองเศร้าสอง
เร็วๆมุนเสือเนี่ยเสียขายให้
อ้ายแล้วบัดนี้
ไอ้รถโอ้
อ่า
เมาเมาเราเฮ้
เศร้าสองนี่ขายให้ยันนี่แหละขาย
โอ้ตุ้ยเป็นคนยินเขาเลยโอ้
ขาย
ขายแน่นอน
ตุ้ยเป็นคนยินนะพี่นะ
สิมาเป็นบักไหนมันคือของกอง เสี่ยวเสี่ยวกอง
เศร้าสองเศร้าสอง
เสี่ยวกันหมอนี่มันเก่งที่สุด
เมาเราละอ้ายได้มาเลยมาไหว
ว่าบอกผมก็เก่งกับตาคุณว่าบอกผมเก่งที่สุด
ปัดมากวันนี้คืออ้ายได้มาเลยเนาะ
ยินเราให้เราเนี่ย
กูซื้อแล้วหมอ
<laughs> พระเจ้ากำลังส้มรถพี่น้องว่าจะขอสามซาเพิ่นได้ดัดเดียวนึง ตลาดสิเลิกแฮงเล่เด้อพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดจะได้งัวถือมาซื้อช่วงตลาดสิเลิก เพิ่นสิขายรถขายเล่ออกมันสิค้านแก่เมื่อ
แปดโลด
สายมาสายมาเล่เนาะสาเนาะ นี่พี่น้องสายมา นี่เนี่ย
เอาพันหนึ่งจบไป
อ้าวพันหนึ่งแม่ลูกนี่บ่ ใส่ลูกมันซะ
มันลุบพ่อมันลุบ
อ่าไป
มันลุบบ่ได้
สองตัวบ่
เดียว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว อันนี้มันแม่ลูกมัน
ขายละทานเนอะเห็นบ่ซื้อโซ่ค่ายเขาเวทนั่น
ขายบัดสิเมื่อไปเลย ได้กันแล้วพี่น้อง